สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีๆจากทางโออิชิ The Station นะครับผมเตรียมพบกับงานเปิดตัวแคมเปญใหม่จากโออิชิกรีนทีและกราฟ คณาวุฒินะครับ มาชวนคุณค้นพบสิ่งดีๆของชาเขียวที่ไม่เคยเปลี่ยนพร้อมกันแบบ Exclusive นะครับสิทธิพิเศษสำหรับผู้มาร่วมงานเท่านั้นนะครับลุ้นเป็นผู้โชคดีได้ Exclusive Meet and Greet ใกล้ชิดกับกราฟหลังจบงานนะครับผม แล้วก็ลุ้นเป็นผู้โชคดีไปทริปสุดฟินที่ญี่ปุ่นกับกราฟนะครับรางวัลพิเศษสำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันงานเท่านั้นนะครับวันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 ที่ลานสยาม Discovery Plaza Outdoor นะครับบูธกิจกรรมเริ่มแต่บ่าย 2 โมงเป็นต้นไปพบกิจกรรมบนเวทีและมินิคอนเสิร์ตจากกราฟนะครับผมเวลา 18 นาฬิกาแล้วมาเจอกันนะครับพูดง่ายๆคือว่า ใครที่ ต้องการไปเที่ยวกับกราฟนะครับที่ ญี่ปุ่นนะครับเท่าที่อ่านดูนะครับไปที่ญี่ปุ่นกับกราฟนะครับก็ไปร่วมกิจกรรมนะครับ บ่าย 2 โมงนะครับที่ Discovery Plaza Outdoor นะครับผมก็ไม่รู้ว่ากิจกรรมเนี่ยต้องเล่นเกมต้องซื้อของหรือว่าอะไรนะครับผมแต่ว่าก็เฉพาะคนที่ร่วมในงานนะครับแล้วอาจจะมีการจับรางวัลในงานเลยนะครับผมก็อาจจะได้ไปเที่ยวกับกราฟก็ได้นะครับหรือว่าได้ Meet and Greet หลังจบงานนะครับอาจจะได้มีปาร์ตี้เล็กๆหรือว่าอาจจะได้แบบ ร่วมกิจกรรมแบบ Exclusive อะไม่รู้ว่าอาจจะต้องได้จับมืออาจจะได้ถ่ายรูปอาจจะได้กินข้าวอาจจะได้แบบ ถ่ายรูปแบบ ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้คุยกันอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่พร้อมนะครับหรือว่าชอบกราฟอยู่แล้วอ่ะก็ไป เจอกันได้ที่สยาม Discovery นะครับผมห้างสยาม Discovery นะครับ Plaza Outdoor นะครับผมก็ เตรียมตัวไปละกันแต่ว่ายังไง ก็ถ้าเกิดว่าอยาก จะตั้งใจจะไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ตั้งใจที่คิดจะไปเที่ยวกับกราฟแล้วอ่ะก็เตรียมเงินไปด้วยนะครับอาจจะต้องซื้อโออิชิอ่ะในปริมาณที่เขากำหนดอ่ะประมาณเนี้ยนะครับหรืออาจจะต้องไปตอบคำถามหรืออาจจะต้องยกมือใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านะถ้าแบบอาจจะต้องแบบซื้อของตามที่กำหนดแล้วก็ได้คูปองไปลุ้นโชคอะไรกันในงานอ่ะเอาประมาณนั้นนะครับผมก็ ใครว่าวันนั้นวันที่2พฤศจิกายนนะครับก็ไปวันพุธนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ว่างก็ไม่ต้องไป นะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นเหมือนแบบเฉพาะคนที่ไปร่วมในงานเท่านั้นนะครับผมยังไงก็ใครที่ชอบนะครับอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นกับกลัฟก็อย่าลืมไปกันนะครับขอประชาสัมพันธ์ไว้ขอบคุณทางโออิชิ Drink Station นะครับแล้วก็ ทางสยาม Discovery นะครับผมที่แบบ จัดงานนี้มานะครับโอเคครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับข่าวสารนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ